เอาหน่อยเว้ยตึงเหมือนกันเว้ยตึงเหมือนกันไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไหวไหวนับไหวนับไหวไหวไหว เอา แกนมาสเตอร์แกนมาต่อยแกนมาต่อยเอาหน่อยเอาหน่อยคนดู ตึงจัดตึงจัดตึงจัดแกนมาต่อยละ เช็ด ท่ามกลางหมู่ดาว เอ้ยนะครับที่ไหนที่เดิมปะ เออเนี่ยที่นี้ที่เราโดนพี่เราโดนไปเกมนึงด้วยเอามาคืนหน่อย
First blood.
หมัดพี่หมัดพี่บุ๊กตั้ง
ตรงผมจะดาวตรงผมจะดาว
โดนหัวโดนหัวโดนหัวหัวไก่โดนหัวอุ้ยมันต่อยโอ้โห
โอ้หมัดหมดเลย
เอ้าดาวนั่นนี่หว่า
สวยยก
มาดิ
สวยชุบไม่ได้
เล่น
ระเบิด
สวย
จะตัวแตก
ระเบิดไม่ได้โคโน่ 88ชั้นเล่น
เอาเลยยกเอาเลยเอาเลย
ไม่มีปืนไอตัวเนี้ย
เลย
สวย
<laughs>
สามเลยสาม เกมนี้เราได้เสียกับมันคนละเกมพี่แล้วก็เอามัน เกมนี้ที่ผมก็พลาด ตกใจซ้ำได้เลย สวัสดีทุกคนนะไม่ได้อ่านไม่ใครขอโทษนะครับ
ตอบในใจแล้ว
เราเป็นคนที่พี่โก้รู้จัก <laughs> รู้จักครับ เก็บเรื่องราวเรานั้นน้อยในใจ
ระเบิดระเบิดระวังระเบิดนะ
ชิดไวว่าวะเนี่ย
ร้อยนะพี่ผมอ้อม
มันเล่นไวนะพี่มัน
ใช่ปะ
มาขึ้นท่านร้อยกับผมพี่
ชิงกันแล้วนะ
เอ้า
โอ้โหไม่น็อกสองตัวเลย สามเลยพี่
มันดักเหรอวะ
แล้วมันรวยจังวะ
มันรู้เหรอ
หาพี่โก้แล้ววะ
สามตัวนะโคตรไวอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันซื้อยูเอ็มพีได้ไงรวยจังอ่ะแพ้ไม่ใช่หรอ
ไม่มันไม่ได้ซื้อปืนมันไม่ได้ซื้อปืนประมาณสองตัวสามตัว
เฮ้ยทำไมมันรู้ว่าผมเมาวะ
มันไม่ได้ซื้อปืนประมาณสามตัว
โอ้โห
เมื่อกี้
พี่บุ๊กดึงไว้พี่บุ๊กออกหาเหลี่ยมให้ผมช่วยได้
ไม่มันไม่เห็นผมนะพี่มันยังไม่เห็นผมเลย มันวิ่งไปทางนั้นแหละตรงกลางแหละไปหาพี่แล้วไปหาพี่กันหมดเลย
อุ้ย โอ้ มันเอ้ยมึงรีบเดินเกินเนาะแม่งเอ้ย
Double kill.
มาละ เอ๊ะ เน็ตมา
เฮ้ยเฮียมะม่วงมะม่วงมา
ผมมันลงไวเกินอ่ะไม่ผมได้ตั้งไอวอลได้เล่นอยู่
แม่งใจเย็นเลยดูดิใจเย็นเลย
มะม่วงไม่ร่วงได้ไง
รู้หมดอ่ะรู้หมดอ่ะ
<laughs>
รู้หมดอ่ะ
<laughs>
<laughs>
เฮ้
เออ
ย
พออ้าวผมผิด ผมไปขวา ไปซ้ายเลย
เอาดีกว่า
เอาหน่อยโยกเอาหน่อยโยกเอาหน่อย
ไม่กล้าเล่นเฉยเลย
วินดาเมส
ไม่ตาย
รู้วันนี้ก็เธอไม่
น่าเบื่อจริง
น้องหนึ่ง เฮ้ยมันจะชุบพี่ปุ๊กจ่อยได้ปะจ่อยผมหน่อย
การเลยบิน ซ้อนบิน
อุ้ยเฮียตรงหน้าต่างยิงผม
กี่ชั้นวะนะโอ้โห กี่ชั้นวะนะ
ระวังพี่เข้าหลังไม่อยู่
เจ็บหนึ่ง
เต็มเลย
น้องหนึ่ง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องอีกพี่ปุ๊กเอาดิพี่ปุ๊กเอาดิ
ไปช่วยดิไปช่วยได้นะนี่
บินนั่นนั่นทำได้ปะ ไปพี่
จ่อให้
โอ้ยห่ายิงโดนได้ไงอ่ะชุบอีกแล้วมันชุบอีกแล้วซ้ำหน่อย
เอาซ้ำเอา
ทำต้นไหนวะพี่
มันอยู่ตรงนี้แหละมันอยู่ตรงนี้แหละมันยืนเก็บของวิ่งไปแล้ว
กระสุน17 นัดอะหมดละ
วิ่งไปซ้ายวิ่งไปซ้ายซ้ายบินซ้ายมาซ้ายมาบิน
ซ้ายมา มันไม่รู้
เอาบินไปเฉย
ชุบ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 
วิ่งไปเฉย
เหี้ยมันไม่รู้
ชุบชุบชุบ
เข้าบ้านโดดเข้าบ้านโดดเข้าบ้านไป
ไปไปไป
กระสุนผมหมดกระสุนผมเหลือนัดเดียวพี่
ชุบผมโดดเข้าบ้านชุบผม เก็บตรงศพผมพี่เก็บตรงศพผม
เชี่ยวิ่งผ่าน
ร่วง
เฮ้ยน้อง
หลังรั้วหลังรั้ว
รั้วหลังรั้วหลังรั้วตัวท้ายพี่โก้หลังรั้วตัวท้ายพี่
มองอ่ะ
<laughs> พี่โก้เก็บของ
รั่วไหนรั่วขวาเหรอ
<laughs> ซ้ายซ้ายซ้ายใช่ใช่นั่นแหละ
อยู่ไหนวะ
ไอวอตรงไอวอขวา
เนี่ย มาเขียวเขาเจ็บอ่ะ
รอก็ได้เวลาต้อนไก่เข้าคอกอ่ะนี่แหละเอ้ยเข้ารั้วเอ้ยเข้าเล้า น่ะ
<laughs>
ที่เต็มขาไม่ได้เปิดนะอายุ18นะผมเจอพี่โก้ด้ว่าโอเคด้ว่าปืนที่พวกกำมือสองนี่เอ้ยของพี่นี่หว่า
อืม
นี่ใครมีกระสุนเยอะแบบพี่ปุ๊กดิกระสุนเมื่อกี้ผมยิงจนหมดอ่ะ
มือสอง
ขึ้นได้นะเดี๋ยวผมกดโคโน่ผมวัดซ้ายบนให้ขึ้นได้ขึ้นได้วินระเบิดเข้าให้เพื่อนก็ได้
เดี๋ยวครับ
สุดท้ายวันนี้คงทำได้แค่อาจละ
เออ
เจ็บแล้วก็ใต้โกดังมีวินซ้ายมือมุมเลยซ้ายล่าง พี่ปุ๊กซ้ายล่างมี วินมาดักเอาดิวิน
เบื่อเบื่อเบื่อ
ช่วยวินดิ จ่อให้พี่จ่อให้วิน
เจ็บมากพี่สวยเนาะ
สวย
เอ้ย
เอ้ากูตก
โอ้โหสองตัว
โดนบอลยิงไอ้วอโคตรไกลอ่ะ
สองตัว
ตกอ่ะ จุบได้เหรอวะ
ชุบเลยชุบเลยชุบ
ได้พี่ได้ชิปได้
น็อกมาน็อกมาน็อก
น็อกน็อกน็อก
แต่ข้างในอะพี่โก้ เนี่ย
ไปไหนจ้าน้อง
Double kill.
อะไรล่ะอะไร ทำไร
เออ
เชี่ยเอาปะล่ะ <laughs> ไร
แบ่งกับเพื่อนอีกนะกระสุน <laughs> ผมน้อย
คนดูชอบเนี่ยเวลาผมเสียงดังอะใครเอาปืนเปล่า
เอากระสุนพี่โก้
ถึงจานทำนาฮะ
เกมมันตึงครับทำนาทำนา
แม่งมันตึงเอง
วูวู โดนเฉยเลย อ๋อ
ไปขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาตัว
ตรง
80
นึงพี่
ผมมาเอามาหน่อยมาเอามาหน่อยตรงผมตัวเดียว
ก็เจ็บ โอ้โหมันลุ้มว่ามันลุ้มว่ามันลุ้มว่า
ลูกซองซื้อมาไม่ได้ยิงเลยเว้ย
สไน นี่สไนจริงๆก็ได้กันจริง นะบนสวย
ไม่ใช่ซ้ายล่าง
ยกสายล่างยกสายล่าง
บนหลังคาตายยัง
ซ้ายล่างขึ้นบันไดแล้ว
ห้องน้ำยกสายล่างห้องน้ำ
ทางขึ้นห้องน้ำฐานเราห้องน้ำฐานเรา
เวลาไป
ยิงขึ้นเจอ
นั่นน่ะ
ยิง โอ้
ไอ้ายกดโคโน่ไม่ติด
อุ้ยอุ้ยติด
อุ้ย
Double kill.
ติดหน้าต่าง
อุ้ยมันได้สไนสองบอกแล้วนะนี่เฮ้ย
รวยบอล
อือหือ
ด่าไปเลยกูดไปเลยเฮีย
ยกสไนปะล่ะยกยกซื้อสไนแรกกับมันเลย
อาสนะแบบพี่หยก
แล้วผมกับพี่ปุ๊กได้ไหม
เอ้ย ขาดอะไรเปล่า
แต่ผมขาดแค่ไออ่ะ
มาเอาพี่มาเอา
เอาไปก่อนเอานี่เอาไปอีกเอานี่ เอานั่นมัน I love you เอามีแกด้วย
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
เอา
เฮ้ย
ไป
สไลด์ไปเล่นไหนยังมองเห็นตัวเนี่ย
นายมันยังเล่นตรงเกิดมันเลย
เฮ้ยใต้บ้านของฉันมีมุมซ้ายเลยใต้บ้านมุมซ้าย
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยหลังมันฟาร์มหลังมันฟาร์มปาระเบิดพี่ก็เนาะ
โอ้เกมดีเกมเดียว เอาเกมเดียวกระโดดเข้าด้วย เอาไม้กี่ลูกก็โอ้โห38ลูก
หนึ่งน็อกหนึ่ง
ปล่อยเลยปล่อยเลยเล่นเลยเล่นเลยปล่อย
รอปะ
มีตัวหนึ่งเข้า
เลยปล่อยเลย ยกล็อกให้เพื่อน
First blood.
สไนดาวสไนดาว
หน้าบ้านโดนไม่นึงอ่ะเอปเปอร์โคโน่เล่าชุบโก้ได้เหรอ
สวย
ขึ้นบนบ้านละ
ได้เหรอ ไม่ได้ก็ไม่ต้องนะบนบ้านน่ะยกไม่ต้องพี่ปุ๊กลงมาคนนึงวินลงมา
วินชูเองวินชูเอง เอ้ยตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บไอ้วอเนี่ยพี่หลังบ้านอ่ะ
มาแล้ว
บนบ้านก็มี
เชื่อใครได้เชื่อใครได้วินเจพี่หน่อยวิน
บนบ้านมี
ผมมาแล้วพี่สุดเหลือ
โดดมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาดิวิน
แตก หลังบ้านหลังบ้านชุบเลย
เนี่ยกูได้เล่นสไนนั่นนี่
Double kill.
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงรอผมก่อนสับสไนคู่โชว์ก่อนแค่นั้นแหละ
เออ อยู่ตรงผมอยู่ตรงผมพี่ปุ๊บมันเป็นลิงมันเป็นลิงมันเป็นลิง
นี่สไนคู่เป็นไงอ่ะเป็นไง
ตัวตามแล้วขอบคุณการตะมงนะครับ99ด้วยขอบคุณครับเกียรติ
สไนคู่ด้วย
รู้เอาโอเคเอาขอบคุณกำลังใจครับผมพี่แอดไปละขอบคุณครับน้องชาย เอาหน่อยเว้ยตึงเหมือนกันเว้ยตึงเหมือนกันไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ไหวไหวนับไหวนับไหวไหวไหว นับหาย เอา Grandmaster แกนมาต่อยแกนมาต่อยเอาหน่อยเอาหน่อยคนดู ตึงจัดตึงจัดตึงจัดแกนมาต่อยละ เชด เชด อ๋อจ้า นี่เป็นไงได้ป้ายได้ชุดด้วย โอเค ตึงจริงๆทีม let's go.